ตัวอะไรวะเกิดมาไม่เคยเห็น ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเกิดมาไม่เคยเห็น อุ้ยอุ้ย อุ้ยตกใจอุ้ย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  อุ้ย ยิงฟัน หมาไทยไม่เห็นตื่นเต้นเลยมึงเป็นไรมึงเป็นไรหมาไทยไม่เห็นมันจะตื่นเต้นเลยนั่นอุ้ยเต่าตก มึงอย่ากัดเต่านะเว้ย อยู่นานไม่ได้กูรู้เดี๋ยวมึงกระเหมือบเต่ามึงอ่ะ หมาไทยไม่เห็นตื่นเต้นเลย เฮ้ยพี่บ่าวตัวอะไร พี่บ่าวตัวอะไร เอ๊ะ ตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรวะอุ้ยมองหน้ามองหน้า อี พี่หมียิ่งเฉยฮะ ฮะ ฮะไอหมาชื่อบื้อเนี่ยยิ่งเฉยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่ากัดน้องนะ กัดไม่ได้ละลูก กัดไม่ได้นะ ดูยิงฟันอ๋อดูแล้วไอ้บาวจะกัดไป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  มาแม่ไม่ให้ละดูแล้วแม่งกัดไอ้บาวกัดมันแน่เลยมันไม่ให้ไอ้บาวยุ่งยิงฟัน มันไม่ให้บาวใกล้ มึงน่ะจะโดนไอ้บาวเขมือบโอ้ย ไอ้นี่มันร้ายมันไม่ธรรมดา กลัวก็ ว้าว บีเกิลกลัวเต่า พี่บ่าวก็กลัวเหรอพี่หมีกลัวไหมพี่บ่าวกลัวไหมพี่บ่าวกลัวไหม น้ำลายมึงกระเซ็นแล้วเกิดนะบ่าวป้าดฮะดูหยดเป็นอะไรเลย ดูดิพี่บ่าวเนี่ยไปกินน้ำเลย เก็บ แล้วไปปล่อยอ่าง